สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็ หลังจากที่หายไปหลายเดือนพี่น้องครับก็เนื่องจากว่า นะครับช่วงหันก็เป็นหน้าฝนนะครับผม ก็เลยรถก็จอดแน่นะครับจอดแน่เฮ็ดแน่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับงานเฮาก็ ก็ส่ำแล้วล่ะครับผม ก็ ตอนนี้ก็คือ เก็บเบิดแล้วล่ะครับก็คือเตรียมรอ ลงลูกรังนะครับผมก็จอดสแปร์ถ่านะครับก็คือถ่าโรงงานใหม่เนาะ แต่ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันได้มีข่าวดีอยู่นะครับว่าสิย้าย นะครับนะครับตอนนี้ก็อยู่หม้องเก่าแล้วครับพี่น้องอยู่ทางอำนาจเจริญเฮานะครับ ทางหัวตะพานนะครับ ก็ เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ใช้เวลาวัง สามเดือนนะครับสามเดือนนิดๆนะครับผมมันติดฝนนำนะครับมันก็เลย เฮ็ดงานยากๆแน่นะครับก็ได้ลอยจอบเฮ็ดเอานะครับช่วงเวลาฝนที่มันบ่ตกนะครับก็ มื้อนี้นะครับก็เลยว่า พาพี่น้องนะครับไปลงไปเก็บนะครับในก้นบ่อนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ แค่น้อยนะครับผม กั้นน้ำนะครับช่วงหันน้ำมันหลายนะครับมันลงบ่ได้ครับผม พูน เห็นบ่นะครับนั่นครับ ช่วงนั้นนะครับนี่นะครับ พาโดดลงนี่เลยนะครับ นะครับก็เก็บมาเบิดแล้วนะครับ เหลือกันแค่น้อยนะครับก็ลงเตรียมลงลูกรังเนาะก็ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับที่พาลงนี่นะครับ ไปครับผม โดดลงไปสั่นเบิมนะครับผม สูงเติบนะครับ ประมาณสี่เมตรนะครับ ชึบ เป็นทรายนะครับข้างล่างเป็นทรายขาว บ่โลมนะครับผม พื้นแข็งนะครับเป็นทรายเนาะ อย่าตกหลุมก็พอนะครับ ครับบรรยากาศ ล่างเนาะ ไปครับผมไปเจอกันอยู่ ไปลุยกันครับผม ตรงนี้เลิกว่าพี่น้อง นะครับ เพราะว่าช่วงว่าหันมันเลิกนะครับช่วงขุดขอบข้างที่แรก ก็เลยเอาอะไรนะครับช่วง นี้เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ เพราะมันเป็นร่องเลิกนะครับ โอ้โหว่าสิเลิกซ้ำใดนะครับเดี๋ยวจิ้มเบิ่ง โอ้ เลิกเติบ ก็เลิกเติบอยู่ ป๊าด เลิกนะครับ เข้าได้บ่ นี่ พูด ถอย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  เข้าไล่ไหมนะครับ เดี๋ยวลองไปเข้า ข้างๆสโลปเบิ่งนะครับ เข้าได้บ่ละทางนี้ก็ได้ คืออยู่ครับ เพราะว่าช่วงขุดที่แรกนะครับได้จิ้มดินขึ้นข้างนะครับ ก็เลยได้จิ้มเลิกนะครับผม แล้วลองเข้าไล่ให้เบิ่งนะครับ ล้มแท็กบ่นะครับ โอ้สบายสบาย เพราะมันมีร่องหนึ่งนะครับร่อง ช่วงนี้นะครับมันเลิก นี่นะครับร่อง เดี๋ยวเอาฮอดบ่นี่ นี่ก็เลิกนะครับ น่าสิบ่ถึงเด้อ พู้น ร่องทางหน้านั่นก็ย้านเลิกอยู่นะครับ นี่เพิ่นตื้นบัด มาเลิกร่องเดียวนี่อยู่นี่ พู้น อ้ายขุดไว้จั่งใดน้อนี่ ตะข้ามได้บ่ล่ะ โอ้สั่นแน่นะครับ สั่นแน่ก็ขออภัยนะครับ นี่พี่น้องปัญหานี่ มันขวางไว้นะครับ ถ้าเราไปมันสิข้ามวิดบ่ สิวิดช่วงแท็กบ่ ลองเบิ่งนะครับ อู้เลิกข้างหนึ่ง เข้าบ่ได้นะครับผม นี่มันเลิกช่วงนี้นะครับ โอ้ จั่งใดน้อบัดนี้ โอ้เปลี่ยนลายใหม่แล้วนะครับ เลิกนะครับพู้น ลงบ่ได้นะครับ เอาบ่ บ่ได้ดอก ว่าว่างหันผมเข้าไล่นั่นนะครับ ว่าสิเข้ามานี่ เข้าบ่ได้นะครับ มันขุดเลิกอยู่ช่วงนี้นะครับ นี่มันขุดดักไว้นะครับ วันนี้ก็เลยมาไล่ตรงนะครับ ว่าสิแทงเอาก็เลิกโพดนะครับย่านหัวเสียบลงนะครับ ขึ้นบ่ได้งานเข้าอีก ไปเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าอีกนะครับ ว่ามีช่องเข้าบ่ถ้าข้ามคลองนั้นได้ก็คือ น่าจะได้นะครับ โอ้ยผมว่ามันสิเลิกไปเบิดแล้วนี่ เลิกเกินนะครับ นั่นนั่นนั่น หัวเสียบอีกแล้วพี่น้อง ลูกขุดบ่ซ้ำกันนะครับ หม้องเลิกหม้องตื้น โพดตรงนี้แฮ่งเลิกนะครับ อู้ย เบิดสิทธิ์แล้วพี่น้องครับ เลิกแฮง ยกเลิกภารกิจ <laughs> ยกเลิกภารกิจเลยพี่น้องครับ สมพ่อเขาบ่เอาออกนะครับ ผู้เขาลงก่อน ช่วงเขาลงแฮ่งน้ำหลายกว่านี้นะครับผม นี่ผมมาลงช่วงนี้เปิดน้ำออกสิหมดแล้วนะครับ ก็ยังเลิกคือเก่า ไปกลับ ยกเลิกภารกิจนะครับ บ่คือดอกไว้นี่ละ มันเลิกเกินนะครับผม เอาบ่ได้ดอก เลยสิกลับขึ้นคือเก่านะครับ ยกเลิกภารกิจนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ทอยดินนะครับ ไปทอยดิน ถม คลองนะครับ โอ้ย ขุดอิหยังดอกไว้ มองลึกมองตื้นนะครับ มีแต่หลุม ไปครับผม เจอกันข้างบนนะครับ ขึ้นได้บ่ละบาดนี่คือสูงแท้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หือ ขึ้นได้บ่ล่ะครับบัดนี้ อ่า ลองเบิ่งสิมื่นบ่ เป็นทรายนะครับน่าจะบ่มื่นนะครับสูงชันเติบอยู่นะครับ โทรศัพท์จะหงายบ่ อ้าย เอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง ถ้าเป็น หม้องใดตมหลายๆนี่ขึ้นบ่ได้นะครับ นี่ยังเกือบมื่นนะครับไหลถอยหลัง หน่อยหนึ่ง เหลืออีกพักหนึ่งนะครับ พักหนึ่งขึ้นได้บ่นี่ สิบ่ดึงนะครับตัวนี้สิย่างขึ้นเลยนะครับ ขึ้นได้อยู่นะครับ แบบสูงพี่น้อง ที่หมายโดยปลอดภัย ไปครับไปเจอกันอยู่ ของถ้อยดินนะครับ สรุปเอาบ่ได้นะครับพี่น้องปานไว้หั่นละ นี่นะครับก็บ่หลายปานใดนะครับนี่ยาวมาฮอดนี่นะครับ ก็เดี๋ยว เอาไว้หั่นก่อนนะครับ ปล่อยน้ำท่วมเอานะครับ อ้าย เกือบขึ้นบ่ได้นะครับพี่น้องครับ เกือบซวย <laughs> คันตมหลายๆติดแท็กหลายๆนะครับ มัน ผมว่าขึ้นบ่ได้ดอก ย้านได้เอิ้นหมู่มาดึงขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน มันสูงนะครับ มันชันนำนะครับ ก็จากหลังคันลงไปหาพื้นน้ำนะครับ ก็ประมาณแปดเมตร แปดเก้าเมตรนะครับ สิบเมตร ผมว่าน่าจะได้สิบเมตรนะครับ ความสูงนะครับ ขึ้นมาหาพักเพิ่มแล้วก็ขึ้นอีกนะครับ ดีอยู่ก็ขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวพาไปทอยดินนะครับผม ซอยนะครับ พวกป้าป้าเพิ่นนะครับสิตักเอาดินมาถมว่าสิลงลูกรังนะครับพี่น้อง เลยเป็นหลุมนะครับก็เลยถมให้เพิ่นขึ้นนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่นะครับ สองคันนะครับ สิทอยดินกองนี้นะครับ เอามาถมหลุมแถวนี้นะครับ เพราะว่าขุดเอาดินเขาเจ้าไปนะครับ เอาไปถมบดอัดนะครับ อยู่ข้างเทิงหลังคันนะครับ โอ้ ตำงาไม้ งาไม้หักสิหัว โคปิโก้รุ่นสิบนะครับ สองร้อยกับเสน่ห์นะครับ สองหนึ่งห้านี่นะครับ เดี๋ยวถ้อยดินจะเข้านะครับพี่น้องนะครับ ดินกองใหญ่ๆนี่ก็เอาขึ้นมาจากหนองนั่นแหละครับ ขุดใส่รถขึ้นมาเทนะครับ นี่นะครับสำหรับหลุมที่เราสิถมนะครับผมไปครับ นี่ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะนะครับ ตอนเช้านะครับก็อยู่บรรยากาศอยู่ทุ่งนะครับ อยู่ผมพักอยู่นี่แหละครับ อยู่หน้างานนะครับ ตอนเช้าก็รู้สึกว่ามีอากาศเย็นๆแหน่นะครับผม เริ่มโชยมานะครับ เริ่มมีหมอกลงนะครับ เห็นมันลงใส่กระจกรถนะครับผมยามเช้าเป็นหมอกนะครับ ข้าวดอก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับผม สำหรับทาง ภาคอีสานเฮานะครับ ข้าวดอนะครับข้าวดอเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผมขี่รถนะครับขึ้นไปร้านค้านะครับอยู่ในบ้านก็เห็นทางขึ้นตีนบ้านนะครับเพิ่น เห็นรถเกี่ยวนะครับ เริ่มเกี่ยวข้าวดอนะครับเข้าสู่ฤดูกาลนะครับผู้ใดมีรถเกี่ยวนะครับช่วงนี้นะครับ หาเงินหาคำนะครับ ลงจับจองเตรียมเช็ครถนะครับ ลองรถนะครับเกี่ยวข้าวดอนะครับ กันนะครับหลายเจ้านะครับ อันโทรศัพท์นี่ก็บ่มีหม้องวางพี่น้อง โอ้ย ติดนะครับติดขาคนโพด ใส่ขาตั้งนะครับขาสามขานะครับ ซื้อมาหกสิบบาท กิ๊กก๊อกขนาดเลยพี่น้องครับ <laughs> ก็ ถ้าเบิ่งนะครับติดตามนะครับ ว่าเอ่อ โปรเจกต์หน้านะครับสิได้ไปทางใดนะครับเดี๋ยวเบิ่ง กันนะครับ เถ้าแก่ก็บ่ทันได้ว่าให้ไปทางใดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็น้ำ นะครับน้ำมันบ่ทันบกนะครับผม เพราะว่างานของพวกผมนี่สิเฮ็ดอยู่กับน้ำนะครับกับ ห้วยหนองคลองบึงนี่แหละนะครับถ้าน้ำคลองน้ำซีน้ำมูลบ่ลงน้ำเซบ่ลงนะครับก็ คือยังลงบ่ได้นะครับแต่ว่างานเพิ่นก็เกริ่นไว้ก็ว่ามี นั่นล่ะนะครับรอแค่น้ำลงนะครับก็ น่าจะลงเปิดหน้างานได้นะครับ ก็อยู่น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ แถวบ่เครื่องในก็แถวพนมไพรนะครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแน่นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ ผู้ติดตามที่ขึ้นแน่ผมก็บ่ได้ลงคลิปนะครับ บ่ทันฮอดพันคนอยู่พี่น้อง ติดตามบ่ทันถึงพันคนนะครับก็บ่ทันสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผม สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยจักสิตั้งไสดอกนี่ก็ได้ขานี่ อืม มุมนี้ล่ะ เบิ่งสองหนุ่มนะครับ หนุ่มญี่ปุ่นกับหนุ่มจีนนะครับ เป็นทอยดินนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือสิบ่มีอิหยังหลายนะครับก็ มาอัปเดต ให้เบิ่งนะครับก็เดี๋ยวถ้าเบิ่ง รอบหน้านะครับ สิได้ไปถ่ายอยู่ทางใดนะครับก็รอลุ้นอยู่นะครับรอย้ายนะครับตอนนี้ เพราะว่างานมัน งานมันออกแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันลงเฮ็ดบ่ทันได้เนาะคือจั่งว่านั่นล่ะครับผมน้ำยังบ่ทันลดนะครับก็น่าจะเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ หรือจั่งใดนะครับก็ติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม